สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการ The Vision เปิดโลกทัศน์กับผมสุทินบัวตูมทุกวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องประวัติของ หลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยอง หรือขุนแผน15พระแท้ที่ถูกลืม ท่านผู้ชมครับมีเสียงตอบรับ มากมายท่วมท้นมีไลน์จากอเมริกาจากหลายประเทศที่ส่งมาหาผมถามว่าอยากจะให้ออกอีกตามวันนี้เรามาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องขุนแผนพระแท้15พระหลวงปู่ทิมพระแท้ที่ถูกลืมวันนี้เช่นเดิมเราจะมาคนพบกับพูดคุยกับคนพื้นที่ที่ คนเดิมเราเนี่ยคือคุณพิเศษศรีสวัสดิ์อดีตผู้ประกาศข่าวกีฬา และผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอาวุโสสำนักข่าวไทยช่อง 9ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุทินครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับครับ
แม่คุณพิเศษ
ก็
ท่าน
นี่ครับ
คุณแผนที่เราจะพูดวันนี้ต่อ
ครับเราจะพูดถึงเรื่องของขุนแผน15พระแท้ที่ถูกลืมของหลวงปู่ทิมครับ
15 ครับ
เป็นพระที่มีประวัติการสร้าง ที่ชัดเจนครับ
ครับ
สำหรับ คนที่กลุ่มคนที่จะเข้ามาศึกษาใหม่ ผมก็อยากจะนำเรียนแบบนี้นะครับพี่สุทินว่า ถ้าให้เปรียบเทียบดูว่า ปี15หรือว่าปีอุปโลก17เนี่ยอันไหนน่าจะถูกสร้างโดยหลวงปู่ทิมมากกว่ากัน ก็ ประเด็นก็คือว่าการพบ พระที่กระจายอยู่ในพื้นที่นะครับกระจายอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบ้านค่ายหรือว่าทุกอำเภอของจังหวัดระยองไม่ว่าจะเป็นอำเภอแกลงวังจันทร์เขาชะเมาอำเภอเมืองอำเภอโปกแดงอำเภอ พนัส อำเภอนิคมพัฒนาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นขุนแผน15ครับอย่างนี้มันน่าคิดไหมพี่ครับพี่
น่าคิด
สุทิน
คุณพิเศษในฐานะที่
ครับ
เป็นคนบ้านค่าย
ครับโดยกำเนิด
โดยกำเนิดเลยเป็นคนที่เกี่ยวพันมาศึกษาประวัติของผมเห็นในคอคุณพิเศษท่านผู้ชมของหลวงปู่ทิมตั้งแต่ยังเด็กๆกี่ขวบครับ
ครับ 4 ขวบ
โอ้
4 ขวบตอนนั้นหลวงปู่ทิมท่านยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าหลวงปู่ทิมละสังขารไปเนี่ยผมมีวัยประมาณเกือบ5 ขวบแล้ว
ครับ
ผมใส่นาคปกหลวงปู่ทิม ครับแล้วก็เป็นพระที่คุณพ่อผมเนี่ยไปบูชามาจากวัดในราคา10 บาท
ครับ
ผมก็ใส่แบบเปลือยแบบว่าไม่ได้เลี่ยมถามว่าตอนนั้นมีขุนแผนไม่มีแต่ขุนแผนไม่มีห่วงผมจะไปใส่ได้ไงผมก็ต้องใส่ นาคปกที่ มีห่วงสามารถใส่ได้เลยแต่ว่าไม่ได้มีการเลี่ยมกรอบ ครับ ดังนั้นคนที่เล่นพระผิดจากผมไปเนี่ย พระคุณเก๊แน่นอนครับผมชัดเจนมากเพราะว่าบ้านผมอยู่ห่างวัดแค่7 กิโล
คืองี้คุณพิเศษ
ไม่มีเหตุผลที่จะเอาพระปลอมมาใส่
เดี๋ยว เรามาคุยกันวันนี้คือก่อนที่เข้ารายการเอาเราขอเรียนท่านผู้ชมให้ทราบว่าข้อเท็จจริงคือวัตถุประสงค์ในการออกรายการของเราคือเพื่อปกป้องอนุรักษ์พระแท้ๆ
ครับ ครับ
เจตนารมณ์ของหลวงพ่อไม่ต้องการมาเป็นพุทธพาณิชย์เพื่อไปขายไปจำหน่ายไม่ใช่
ถูกต้อง ครับ ครับ
ต้องย้ำเลยนะฮะไม่ใช่
หวงแหนถิ่นกำเนิดรักบ้านเกิดเมืองบ้านค่ายครับแล้วก็มรดกของผืนแผ่นดินเกิดมรดกของหลวงปู่ทิมต้องอนุรักษ์ไว้ครับผมไม่สนผมต้องนำเสนอความจริงแล้วก็เผยแพร่ความจริงเท่านั้น
ครับ เพราะ นั่นแหละเพราะผมถือว่าศักดิ์ศรีเกียรติยศของสื่อมวลชนอย่างพวกเราศักดิ์ศรีมากกว่าเงิน
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
เงินไม่ใช่มาซื้อพวกเราได้ไม่ใช่
ถูกต้องครับ
ศักดิ์ศรีเกียรติยศคือนำเสนอข้อเท็จจริงความจริง
ถูกต้อง ครับ
หลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยผมได้ข่าวว่าคุณพิเศษเกิดมาเพื่อให้คนท่านไม่เคยรับอะไรของใครเป็นผู้สร้างมีไงบ้างที่เล่ามา
ถูกต้อง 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 ในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ตลอดชีวิตของเราเนี่ยเราพูดอะไรไว้เนี่ยคนไม่ได้จดจำหรอกครับแต่ คนจะจดจำว่าเราได้ทำอะไรลงไปบ้างให้กับผืนแผ่นดินเกิด อย่างผมเนี่ยผมกล้าพูดเลยผมจะต้องอนุรักษ์ขุนแผน15พระแท้ที่ถูกลืมไว้ใครจะมาพูดยังไงก็ผมไม่สนเพราะว่าผมทันยุคหลวงปู่ทิมยังมีชีวิตอยู่ในขณะที่ผมอายุเกือบ5 ขวบแล้ว ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เข้ามาศึกษาใหม่นะครับหนึ่ง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าพระ15หรือว่า17ถูกสร้างโดยหลวงปู่ทิมมากกว่ากันผมอยากจะให้ฟังเหตุผลตรงนี้นะครับพระขุนแผน15เนี่ยพบกระจายโดยทั่วไปพบในหมู่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนยันขหบดี
คนแถวระยอง
มี ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องเจอ
มีหมด ครับ
แต่ ขุนแผนอุปโลก17เนี่ย มีกระจุกตัวอยู่ในมือเซียนพระถ้าอยากได้เนี่ยบ้านคนตามบ้านคนไม่มีต้องไปเช่าจากเซียนพระเท่านั้น
ไม่มี ตามห้างดังๆเท่านั้น
แล้วแปลกอย่างหนึ่งว่าทำไมขุนแผน15ถึงมีอยู่ในพื้นที่ แต่ขุนแผน17ในพื้นที่ไม่มีแถมว่ามีอยู่บนห้างดังเท่านั้นแล้วราคาองค์เป็นล้าน
คือเป็นการเมคราคาเอง
ถูกต้องครับ
ตั้งราคาเพื่ออุปโลก
ถูกต้องครับแล้วก็บอกว่า สร้างน้อยสร้างน้อยแต่ผมเห็นมันขายมากี่สิบปีแล้วมันไม่มีวันหมดสักทีขุนแผน17ของเขาครับ ขณะเดียวกันขุนแผน15เนี่ย เป็นพระที่มีพุทธคุณ คนที่ใส่เนี่ยก็จะรับรู้ได้ว่ามีพุทธคุณหนุนนำชีวิตอย่างเช่น
ครับ
บางคนหน้าที่การงานเจริญขึ้นบางคน มีโชคลาภเกิดขึ้น อย่างเป็นนิดบางคนไม่มีลูก ไปไหนกับแฟนสองคนแต่มีคนเห็นว่ามีเด็กนั่งไปในรถด้วยหรือว่าขับรถไปคนเดียวก็มีเด็ก นอนไปในรถด้วยทำให้แบบว่าแคล้วคลาดจากการโดนตำรวจเรียกตรวจเห็นเด็กนอนอยู่จะเรียกจับพ่อ ก็เหมือนกับสงสารเด็กก็เลยปล่อยไปอะไรประมาณนี้มีเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์แบบนี้แบบนี้ด้วยครับ
อ๋อมีอย่างนั้นอีก คืองี้ผมท่านผู้ชมผมตั้งแต่วันนั้นวันแรกที่นำเชิญคุณพิเศษมาออกรายการเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมสิ่งอะไรเข้ามาในชีวิตผมซึ่งผมประทับใจและช็อกบางอย่างเป็นไม่ได้ญี่ปุ่นเป็นคนเดี๋ยวจะเล่าในช่วงสองของรายการเพราะญี่ปุ่นก็เห็นยังไงไปห้องผมก็เห็นใครนิดหนึ่งคุณพิเศษ
ครับ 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 ครับ
คืองี้การเปรียบเทียบระหว่างพระแท้15เนี่ย
ครับ
ว่า ใครสร้างแน่1กับ17 นะครับที่เขาอุปโลกกันขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วใครสร้างแน่อย่างไร
พระปี 15เนี่ยเป็นพระแท้ที่ถูกหลวงปู่ทิมสร้างขึ้นมาโดยมีประวัติการสร้างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพถ่ายที่ติดอยู่ที่วัด
อะไรถูกต้อง
ในยุคเมื่อ10 กว่าปีก่อนภาพถ่ายนี้ก็ยังอยู่จนกระทั่งถูกปลดออกถูกภาพดังกล่าวเนี่ยถูกปลดออกมา ถูกปลดลงไปเมื่อไม่นานมานี้
อืม
โดย กรรมการวัดบางคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกับทางการทำของขุนแผน17 ครับ2คนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ที่มีอายุมากๆ
อืม
60-70 ปีทุกคนล้วนแต่มีแต่ขุนแผน15ขณะเดียวกัน เซียนพระบนพันทิพย์อายุยังไม่ถึง30 กับมีแต่ขุนแผน17และถ้าอยากได้ต้องไปเช่าเอาจากเขาเท่านั้นน่ะอย่างนี้มันน่าคิดไหมครับ
อืม ไม่ใช่พันทิพย์อย่างเดียวที่ว่ามีหลายแห่งเลย
ครับหลายแห่ง
พวกทั่วประเทศแบบว่าพอนั่นปุ๊บเสียอายุ25
ครับ
27 พบเคลียร์
ครับ ครับ
ยังไงครับอย่างนี้มัน
เขาเคยเห็นพระแท้หลวงปู่ทิมไหม
อืม
ผมเนี่ยคนพื้นที่ตำบลเดียวกับวัดละหารไร่บ้านผมอยู่ห่างวัดแค่7 กิโลผมใส่พระหลวงปู่ทิมมาตั้งแต่หลวงปู่ทิมท่านยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นผมฟันธงเลยว่าใครเล่นพระต่างจากผมไปพระของคุณคือพระที่หลวงปู่ทิมไม่ได้สร้างเซียนสร้างคุณก็เล่นของคุณไป
อ๋อ
แต่ถ้าอยากได้พระแท้ที่มีพุทธคุณหนุนนำทางตามผมมาผมไม่พาหลงทางแน่นอนเพราะว่า
และเราก็ไม่ได้ไปหวังเป็นพุทธพาณิชย์เราไม่ใช่
ผมทันยุค ผมไม่ได้หวัง เบื้องเป้าหมายในชีวิตของผมหลังจากที่ผมเรียน ผมพูดเลยเป้าหมายผมหลังจากที่ผมเรียนจบปริญญาเอกเนี่ยนะผมจะต้องเผยแพร่พระแท้หลวงปู่ทิม
เยี่ยมเลยนะเนี่ย
เท่านั้นผมไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยที่จะมานั่งบิดเบือน
และอีกอย่างท่านผู้ชมครับคุณพิเศษเนี่ยก็จบด็อกเตอร์นะครับจบปริญญาเอกดังนั้นคือเรามาปกป้องอนุรักษ์ของถิ่นเกิดอันนี้น่าชื่นชมและอีกอันหนึ่งผู้พิเศษ
ครับ
คนพื้นที่ยอมรับอย่างไร15กับ17 คนในพื้นที่
คนพื้นที่นะครับคือในสมัยก่อนเนี่ยระบบของเทคโนโลยีเรื่องการสื่อสารเนี่ยก็ไม่ได้ทันสมัยแต่ว่าตอนณเวลาเนี่ยเริ่มมีระบบ 3G 3G เพิ่งเข้ามาบ้านเราเมื่อปีที่แล้วต้องนำเรียนอย่างนี้เราสามารถเล่น Facebook ได้บนมือถือเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ดังนั้น ถ้า 4G มาครบครอบคลุมพื้นที่เมื่อไหร่ปั๊บเรื่องนี้จบแน่นอน ครับเพราะชาวบ้านก็
ดูได้
ดูได้แล้วคราวนี้ก็สามารถตอบโต้ได้แล้ว
ต้องพูดความจริงพูดความจริงละ
ครับ ใช่ครับ
ความเท็จนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้แต่ความจริงทั้งชีวิตไม่มีความว่านั่น
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับ
เขาซุก อุจจาระอยู่ใต้พรมวันหนึ่งเปิดมามันก็ต้องเหม็นโช
ใช่นั่นแหละนั่นแหละครับคือความจริงเนี่ยพูดล้านครั้งมันก็เหมือนเดิมแต่ถ้าของปลอมเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้
ครับ เหมือนเดิมครับ ถูกต้องครับ
นะครับเอ๊ะนิดหนึ่งชาวบ้านเขาแขวนส่วนใหญ่ที่คุณมิเจกเลขสัมผัสชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ไอ้แขวนเนี่ย17หรือ15เยอะ
15ครับ
อื
ทั้งชาวสวนผลไม้ระยองเป็นจังหวัดที่ทำ
ม ระยอง ผลไม้
สวนผลไม้อ่ะ
อ่า
ชาวนาชาวไร่ชาวเกษตรกรผู้ทำสวนยาง มอเตอร์ไซค์วิน หรือว่า คนทั่วๆไปแขวนได้15 แต่17เนี่ยจะอยู่กระจุกตัวอยู่ในมือเซียนพระแล้วก็คนมีตัง
อืม อ๋อที่โดนหลอกที่โดนหลอก
เท่านั้นโอลี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่คนรวยจะโดนหลอก
ถูกต้องครับ
พูดชัดเจนเลยนะฮะ
ครับ คือถ้าคุณเล่น17เนี่ยคุณฉลาดไม่พอนะถ้าคุณฉลาดไม่พอนะคุณต้องโง่แล้วก็มีตังค์ด้วยคุณถึงได้ไป
อ
ครับคือคุณฉลาดไม่ทันเขาไงคือพระแท้หลวงปู่ทิมเนี่ยผมต้องนำเรียนพี่สุทินอย่างนี้ว่า
ืม อืม
พระแท้หลวงปู่ทิมเนี่ยปลอมไม่ได้แม้แต่องค์เดียวด้วย
เพราะอะไรสังเกตยังไง
มวลสาร
อืม
พระ17ที่ระบุว่าขายอยู่บนห้างดังเนี่ยมวลสารของเขาประกอบไปด้วยกาวลาเท็กซ์ ปูนปลาสเตอร์
อืม อืม
สินค้าพวกนี้นะ มาใช้แกว่งทำเป็นน้ำมนต์ไม่ได้พระแท้หลวงปู่ทิมในปี15เนี่ยสามารถแกว่งทำเป็นน้ำมนต์ได้หรือว่าอย่างเช่นเศษผงที่เหลือจากการเช็ดพระบางทีเพราะว่าเช็ดพระแบบขี้กุมีขี้กุเราก็จะเอาน้ำผึ้งมาผสมมะนาวมาชุบกับคัตเตอร์บัตเช็ดเช็ดเช็ดแล้ว เศษน้ำที่น้ำผึ้งมะนาวอ่ะที่เหลืออยู่เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะผมกับพี่สาวเนี่ยเคยโดนผึ้งต่อย
อืม
ผมเอามาทาที่ตัวผมกับพี่สาวผมอ่ะไม่ถึง2 นาทีอาการปวดแสบปวดร้อนหายไปโดยฉับพลัน
โอ้
เพราะว่าอะไรคุณรู้ไหมครับหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเป็นหมอยาพื้นบ้านที่เก่งมากก่อนที่ท่านจะดังเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยท่านเป็นหมอยาพื้นบ้านที่ต้มยารักษาคนไข้มาก่อน
อืม
แต่ท่านเป็นพระที่แบบว่าสมถะท่านไม่ได้อวด
อ๋อ อุตริอุตริ
อุตริ
อืม
ครับ
อืม แล้วทำไมเนี่ย17เนี่ยสังเกต ตามห้างหรือตามเซียนพระเนี่ยเขาบอกมีเฉพาะของเขาแล้วหลวงปู่สร้างมองยังไงครับแบบนี้
ครับ ถูกต้อง อันนั้นหลวงปู่ทิมไม่ได้ปลุกเสกหรอกครับเพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีนะครับพระปี17เนี่ยหน้าตาจะออกมนุษย์ต่างดาว
อืม
นั่นหมายความว่าปลุกเสกจากนอกโลกมือพิการ
อืม
พระหลวงปู่ทิม ที่หลวงปู่ทิมสร้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลสารหรือว่า
ครับ
พระผงนะ หลวงปู่ทิมจะพิถีพิถันในการสร้างพระมากอย่างเช่นถ้าเป็นเหรียญ
อืม
ดูครับดูความสวยงามของเหรียญอย่างเงี้ยครับดู สวย
สวยมากสวยมาก
เหรียญสวยมาก เนี่ยครับสวยมาก
ๆสวยสุดๆขีดสวยขีดขีด
สวย ท่านจะเป็นพิถีพิถันในการเลือกเนื้อเหรียญเนื้อของโลหะที่มาใช้สร้างอย่างเช่นกระไหล่ทองกระไหล่ทองเนี่ยถ้าเกิดสมมติเจอกระไหล่ทองเก่าเนี่ยก็แท้ทุกองค์ครับ
อืม
ส่วนพระใหม่ที่ถูกเซียนพระสร้างแล้วก็อุปโลกว่าเป็นของแท้ของหลวงปู่ทิมสร้างเนี่ย เหมือนถูกสาปตาเหยเกบางคนก็ตาบางองค์ก็ตาแข็งเหมือนเมายาบ้าหรือว่า
เยเก
ถ้าเป็นเสมาก็จะออกเป็นเสมาหน้าลิงถ้าเป็นกิ่งก็ออกเป็นกิ่งอมทุกข์
อืม
ถ้าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งก็ดวงตาขวาจะเหมือนแบบแข็งกร้าว
อืม
ขณะเดียวกันถ้าเป็นเจริญพรดวงตาขวาก็เหมือนจะโดนชกมาจนตาช้ำเหมือนก็โดนสาปมาแบบแปลกประหลาดมากถ้าสังเกตดูให้ดีครับ
อืม เหมือน <laughs> เหมือนกับสาบท่านสาบมา
ถูกสาปมาครับ
ว่า ปลอมแล้วจะมีอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ครับ
คุณพิเศษเดี๋ยวผมถามเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องผมก็ไม่แต่ผมเชื่อนะ
ครับ
คนที่ปลอมพระหลวงปู่ทิมเนี่ยแล้วไปขายไปหรืออุปโลกโมโกหกอย่างเช่นหนังสือบางฉบับเล่มเนี่ยเขียนปลอมหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
มีอันเป็นไปทุกราย
ทุกรายครับทุกราย
เช่นลูกพิการมีอะไรบ้างอะลองประสบการณ์คุณพิเศษ
ที่ผมเห็นมานะ ถ้าไม่เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ก็ทุกคนก็มีโรคประจำตัวหมดเลยอย่างหรือว่ามีช่องที่ทำให้แบบว่าเงินออกไปจากชีวิต
โอ
เพราะว่าเงินที่ได้มาจากการขายพระเก๊เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ
้
เอาไปรักษาลูกบ้างบางคนมีลูกก็ลูกจะออก
พิการ
พิการ
เขาว่า
หรือว่า
abnormal อ่ะ
ค่า abnormal หรือว่าครอบครัวไม่ปกติสุขบางคนก็
โอ้
ถึงขั้นว่าเมียหนีไป
อืม
ครับหรือว่า ครอบครัวไม่อยู่ไม่เป็นสุข
โอ
มีป้ระสบอุบัติเหตุบ้างมีโรคประจำตัวบ้าง ครับ
เนี่ย คุณพิเศษเชื่อไหมท่านผู้ชมผมเชื่อเรื่องนี้เรื่องบาปบุญคุณโทษเวรกรรมมีจริง
มีจริงครับ
บางคนไปปลอมพระอุปโลกพระแท้ก็เขียงเขา
ครับ
แล้วอุปโลกตัวเองขึ้นมาแล้วไปหลอกไปลวงไปต้มไปตุ๋น
ครับ
แล้วมีเช่นลูกไปฆ่าเขาตาย
ครับ
มีคดีบนศาล
ครับ
เกือบทั้งหมดส่วนใหญ่จะมีคดี
ครับ
จะไม่มีใครที่แบบมีความสุขความเจริญเลยเนี่ยเพราะอะไรเขาจิตใจเขามีแต่อยากจะ
ไม่มีเลย
ต้มคนอยากจะหลอกคนแต่นี้คุณพิเศษออกมาอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะไปเรื่องนั้น
ถูกต้องครับครับ
นี่เป็นเขาเรียกรุ่นเจริญพร
เป็นเสมาครับเสมาหน้ากากทองคำ
เสมา นิดหนึ่งผมดูอันนี้องค์เนี้ยกับองค์ปลอมที่ผมมีเนี่ยมันต่างกัน
ต่างกันครับ
มองยังไงต่างกันเปรียบเทียบยังไงจะเปรียบเทียบยังไง
ดูที่องค์พระเลยครับ ถ้าเป็นเสมาหน้าพระก็คือเสมาหน้าหลวงปู่ทิมเนี่ยจะน่าจะอิ่มเลยส่วนถ้าเป็นเสมาปลอมเนี่ยจะเป็นเสมาหน้าลิงหน้าจะออกแบบเหมือนเป็นลิงเลยครับ
เป็นลิงเลยและอักษรไม่ชัดเจน
ครับเหมือนเป็นลิงเลย อักษรไม่ชัดเจนครับก็ตำหนิไม่ได้ตำหนิพระแท้จะต้องตามตำราของลุงเอี้ยหรือว่าคุณพัฒนาบุญอนุกูล
จะ แบบ
ครับ
อ๋ออันนี้แท้แน่นอน
แน่นอนครับ คุณลุงเอี้ยเนี่ยเคยถูกพวกเซียนพระโจมตีว่าพระลุงเอี้ยมีแต่พระเก๊พระเก๊ นั่นไม่ใช่ครับพระของลุงเอี้ยคุณพัฒนาบุญอนุกูลเนี่ยคือพระแท้
เพราะท่านอยู่กับหลวงปู่มา
ครับอยู่หลวงปู่มาท่านเป็นศิษย์ด้านดีของหลวงปู่ก็เหมือนกับว่าการโจมตีคนอย่างเช่นไปตะโกนในโรงหนังในสมัยก่อนอะไรแบบนั้นนะครับก็คือเป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้น
ครับ
ครับแบบประมาณแบบนั้นเลยใช้แบบเขาเรียกอะไรใช้วิชามาร
อ๋อ คืองี้ ลูกศิษย์หลวงปู่มีด้านดีและด้านไม่ดี
ถูกต้องครับ
คือด้านไม่ดีมีหนังสือพระอยู่แล้วแล้วไป
ด้าน ถูกต้องพี่
เข้าไปเพื่อจะหวังผลประโยชน์
ถูกต้องครับ
คือไปมีอะไรแอบแฝงแต่ท่านพี่อะไรนะฮะ
ถูกต้องครับ คุณลุงเอี้ยครับคุณ
ลุงเอี้ยเนี่ยไปไม่ได้หวังอะไร
ครับ ไม่ได้หวังอะไรครับ
คือช่วยหลวงพ่ออย่างเดียว
ใช่ครับ
และเขียนมาด้วยหัวใจเขาอ๋อ
อัน ตำราเล่มนี้นะครับตำราลายมือของคุณพนาบุรณุกูลเนี่ยสามารถนำไปพิสูจน์ อัตลักษณ์ของตัวอักษรได้ว่าเป็นตำราลายมือของคนโบราณ
อืม
ถูกเขียนขึ้นมาในช่วงที่หลวงปู่ทิมท่านยังมีชีวิตอยู่ตำหนิต่างๆของตำราเล่มนี้นะครับปลอมไม่ได้แม้แต่นิดเดียวมีทั้งตำรามีทั้งโค้ดในโค้ดนอกมีทั้งเส้นมีทั้งขีดมีทั้งตำหนิมีทั้งหยักมีทั้ง
อืม อืม
มุมมีทั้งเป็นลอน คือปลอมไม่ได้ยังไงก็ปลอมไม่ได้ครับพระแท้หลวงปู่ทิมเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์มากท่านป้องกันพระแท้ของท่านไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่ท่าน
เขาป้องกันท่านป้องกันแบบไหน
ก็คือด้วยโค้ดด้
อืม
วยตำหนิของแม่พิมพ์
ตำหนิ อ๋อ
แล้วก็โค้ดแล้วก็
อ๋อ
เขาเรียกอะไรอะเส้นขนแมว
อ
ครับซึ่งลุงเอี้ยเนี่ยถ่ายทอดใส่มาลงมาในตำราเล่มนี้ไว้ครบหมดเรียบร้อย
ื ม ท่านรู้ดูปั๊บ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์
หลวงปู่ทิมเหมือนกับจะคาดการไว้ คาดการเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไว้ได้ล่วงหน้าว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่กับพระแท้ของท่าน
คุณพิเศษมองยังไงแล้วคิดมีความคิดเห็นอย่างไรคือมีหนังสือพระเนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่ง
ครับ
คือออกมาเนี่ยปลอมทั้งเล่ม
ครับ
นั่นก็หมายว่าหน้าปกแท้
ครับหน้าแต่
แต่ข้างในปลอมแต่
ครับหน้าปกแท้เนี่ยแท้คือแท้ที่องค์หลวงปู่ทิม
นั่นแหละ
ท่านองค์เดียว
คืออย่างนี้มีอย่างนี้มันมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรที่แอบแฝงเจ้าของหนังสือเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือคนที่ไม่เคยเล่นพระคนบ้านนอกบ้านนาอยากจะซื้อหลวงปู่ทิม
ครับ
เขาก็เอาหนังสือพระเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นเบสในการที่จะเป็นฐานในการว่าต้องแท้อย่างนี้นะเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าหนังสือพระหรือปลอม
ถูกต้อง เป็นฐาน ครับ ครับ ครับ
คิดยังไงครับทำแบบนี้
คนที่ทำหนังสือพระปลอมเนี่ยเขาจะมีแท็กติกคือ ลงรูปพระแท้สลับพระเก๊พระแท้สลับพระเก๊พระแท้สลับพระเก๊แต่พอไปชี้ตำหนิ เขาก็เอาองค์ที่เก๊มาชี้ตำหนิ
โอ
นี่ปัญหามันเป็นแบบนี้ครับแล้วเขาก็เล่นบล็อกพิมพ์เล่นอยู่ในพิมพ์ของเขา
้ อืม
ซึ่งเป็นพระที่นั่นนะครับคือพระที่หลวงทิมไม่ได้สร้าง
อืม
คือคนที่เล่นพระเนี่ยถ้าเป็นเซียนพระเนี่ยเขาจะเล่นพระด้วยเหตุผลเรื่องเงินนำหน้าเขาไม่ได้ดูว่า
อืม
พระสวยพระแท้อะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้ดูเขาดู พิมพ์ที่เขาจะขายได้เป็นเงินเท่านั้น
อื
ดังนั้นเขาก็เลยตีพระที่หลวงปู่ทิมสร้างเป็นของเก๊ส่วนพระที่เซียนสร้างแต่เซียนมีตัวเงินให้เขา
ม อืม
เขาก็เล่นเป็นของแท้
อ๋อ
ครับแต่นั่นน่ะคุณได้พระที่หลวงปู่ทิมไม่ได้สร้างไปครับ
ได้พระปลอม
ครับได้พระปลอมไป
มันสลดใจนะ
สุดท้ายแล้วพอในอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าพระที่คุณถือครองในมือก็คือเศษโลหะที่เคยมีราคาแพง
อ๋อไม่มีพุทธคุณไม่มีอะไรเลย
ไม่มีพุทธคุณเลยไม่มีอะไรหนุนนำชีวิตเลยแล้วพอทอดระยะเวลาถัดไปเนี่ยเขาก็พระเขาพอคนเริ่มรู้ความจริงแล้วเพราะว่าปิดกันไม่ได้
อืม
ด้วยตำราลายมือของหลวงปู่ทิมด้วย ระบบ การสื่อสารที่ทันสมัยต่อไปในอนาคตพระที่คุณไปเช่าจากเซียนพระเนี่ยแหละต่อไปเนี่ยนะจะกลายเป็นพระเก๊ซึ่งเคยมีราคาค่างวดแต่ว่าตอนณเวลานั้นจะไม่มีราคาค่างวดแล้ว
โอ้ เนี่ยเพิ่งพูดถึงพระเก๊มีพวกเจ้าพ่ออิทธิพลไปเช่าพระห้างดังห้างหนึ่งเก๊แล้วก็ตามเอาเรื่องกันเนี่ยอย่างนี้มีไหมแถวระยองอะไรมีไหมฮะ
ครับ ครับ มีครับแต่ว่าตอนนี้ที่
อ๋อถ้า
กระแส เรื่องพระหลวงปู่ทิมเนี่ยตอนนี้นะ บนห้างพันทิพย์เนี่ย มีน้องชายผมขึ้นไปดูมาเมื่อ 2-3 วันก่อนแบบเงียบ
อืม
เงียบเลย
อืม
ไม่มีการแทบจะไม่มีการซื้อขายกันเลย
เพราะอะไรเนี่ย
ก็คนเริ่มสังคมเริ่มรู้แล้วไงว่าข้างบนเนี่ยเล่นพระเก๊พระปลอมกันครับ
ปลอม <laughs> ปลอมเอาละคุณพี่เอกเดี๋ยวเรามา
ครับ
พักสักครู่มาพบในช่วงที่สองพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ